สัจธรรมหนุนนำชีวิต ขอกราบนมัสการพระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้น ขอความสงบเย็นและสิริมงคลจงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน คาถาบูชาท่านหมื่นหาญณรงค์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรัง ทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ติขสูรังทัสสะ สหัสสหานรงคเสนา ปริวารัง นามะ ตากสินมหาราชา เสนาปติง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาซึ่งท่านเสนาบดีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้มีนามว่าทศหัตหานรงค์ หรือหมื่นหาญณรงค์ ซึ่งมีเสนาเป็นบริวาร ซึ่งเป็นผู้แกร่งกล้า องอาจสามารถ สัจธรรมหนุนนำชีวิต